รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา CK News
คณะอนุกรรมการตรวจสอบประเมินมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวก GECC คณะที่ 6 ลงพื้นที่ประเมินมาตรฐานหน่วยงานในพื้นที่จังหวัดลพบุรี 3 หน่วยงาน วันที่ 15 กรกฎาคม 2568 เวลา 8:30 น.นายวชิระเพ็งผลประธานอนุกรรมการตรวจประเมินมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวก และคณะพร้อมด้วยนางมาลินี ภาวิไลอนุกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิพร้อมคณะ ร่วมลงพื้นที่ตรวจติดตามประเมินมาตรฐานงานบริการประชาชนของหน่วยงานภาครัฐในพื้นที่จังหวัดลพบุรี 3 หน่วยงานประกอบไปด้วยสำนักงานที่ดินลพบุรีสำนักงานประกันสังคมจังหวัดลพบุรีและสถานีรถไฟลพบุรีซึ่งทางหน่วยงานได้ทำการยื่นเรื่องขอสมัครในการเข้ารับการประเมินเพื่อยกระดับเป็นศูนย์บริการประชาชนมาตรฐานระดับประเทศตามโครงการการรับรองมาตรฐานการให้บริการของศูนย์ราชการสะดวกในการนี้นางสวามินีสระทะประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมลงพื้นที่และให้การต้อนรับในครั้งนี้ด้วยโดยทางคณะอนุกรรมการตรวจประเมินมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวก GECC คณะที่ 6 ได้เข้าตรวจประเมินงานให้การบริการของสำนักงานที่ดินจังหวัดลพบุรีสำนักงานประกันสังคมจังหวัดลพบุรีและสถานีรถไฟลพบุรีโดยมีผู้บริหารหัวหน้าฝ่ายหัวหน้าส่วนงานรวมถึงตัวแทนเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้องร่วมให้การต้อนรับคณะอนุกรรมการและร่วมกันนำเสนอผลงานบริการในด้านต่างๆที่เกี่ยวข้องทั้งในเรื่องกระบวนงานการรับเรื่องขั้นตอนวิธีการปฏิบัติในการให้บริการประชาชนผู้มาติดต่องานรวมทั้งให้ข้อมูลในภาพรวมเกี่ยวกับปริมาณงานสถิติผู้มาใช้บริการสถานที่ให้บริการและสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆให้กับประชาชนตลอดจนนำเสนอเรื่องของการพัฒนานวัตกรรมเพื่อใช้ในงานบริการเป็นต้น ซึ่งทุกกระบวนงานได้เน้นการอำนวยความสะดวกรวดเร็วมีประสิทธิภาพด้วยเทคโนโลยีอันล้ำสมัยในยุคดิจิตอลเพื่อจะสร้างความเชื่อมั่นและความพึงพอใจให้แก่ประชาชนผู้รับบริการสำหรับการตรวจประเมินจุดบริการ หน่วยงานเพื่อยกระดับเป็นจุดบริการประชาชนมาตรฐานราชการสะดวก GECC เป็นการดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการจะกระตุ้นให้หน่วยงานของภาครัฐได้รับการปรับปรุงและพัฒนางานบริการให้แก่ประชาชนอย่างต่อเนื่องมีมาตรฐานเพื่อช่วยสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับองค์กรและหน่วยงานโดยผลการประเมินครั้งนี้ทางคณะอนุกรรมการจะได้ทำการสรุปและนำผลการประเมินเสนอต่อคณะกรรมการอำนวยศูนย์ราชการสะดวกเพื่อจะได้ทำการพิจารณามอบโล่และตราสัญลักษณ์เชิดชูเกียรติให้แก่ศูนย์ราชการสะดวกที่ผ่านเกณฑ์การรับรองตามมาตรฐานต่อไป
แล้วก็จะมีอีก3ครั้งเราขึ้นทะเบียน 15 กรกฎาคม
ให้มีการปรับปรุงดูบางประการนะคะเดี๋ยววันนี้ก็
ใช้งานได้ต่อเนื่องได้ถึงตลอดทั้งคืนครับท่าน
อนุกรรมการเนี่ยสนใจว่าท่านอาจจะอยู่เหนือกว่า
เป็นจุดบริการชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์
ตามสำหรับผู้โดยสารท่านใดที่ข้ามผ่านไปมาระหว่างชานชาลาที่ 1 หรือยืนชิดขอบเดินไปโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถค่ะ การที่สถานีลพบุรีที่สถานีลพบุรีสำหรับผู้โดยสารไทย Please welcome to Lopburi Station to check your belonging before leaving the train.
ครับครับใช่นั่งแอร์
นั่งริมทางเดินหรือริมหน้าต่าง
เอาเป็นริมหน้าต่างครับ
ใกล้ห้องน้ำนะคะ